กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน ก็สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ จ้ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอังคารจ้ะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ สมเด็จวัดเกศชัยโยรายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆเนื้อแตกลายงานะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่ทวดค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานสี่เหลี่ยมจ้ะ รายการที่สามค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ปีสองสี่แปดหนึ่งจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ รายการที่สี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าสมเด็จวัดเกศชโยนะคะ เนื้อดำค่ะพี่ขา สมเด็จวัดเกศชโยนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หก หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ พ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ รายการที่หกจ้ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าจ้ะ ปู่สุขรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ปีสองสี่แปดเจ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่แปด เอ้ย โทษทีค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง สมเด็จวัดปากน้ำค่ะ เป็นเนื้อเคลือบค่ะพี่ๆขา สมเด็จ สมเด็จวัดปากน้ำนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ มีต่อโค้ดเก้าหกนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ รายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ พระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า พระรอดจ้ะ พระรอดเมืองลำพูนนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกจ้ะ สิบหก เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆเนื้อหาเก่าสวยนะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ สิบเจ็ด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ น้องสุภาก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เหรียญหล่อโบราณค่ะ รายการที่สิบแปดจ้ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า พระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเลื่อมนะคะ หลวงพ่อเลื่อมวัดนาท่อมค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบจ้ะ ปิดตาพ่อเลื่อมนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ขาหลวงพ่อทบจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่พี่ขา จ้ะต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะรายการที่ยี่สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระขุนแผน พระขุนแผนเนื้อเคลือบนะคะพี่ขาสีเหลืองค่ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ จ้ะครบแล้วทั้งยี่สิบห้ารายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ